เกิดอะไรขึ้นกับช่องยูทูปน้องเบียร์อาจารย์บาส พร้อมเผยขออนุญาตเจ้าของวงแล้วก่อนถ่ายคลิป ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะของทางอ่าอาจารย์บาสแล้วก็ทางน้องเบียร์เนาะครับผม ซึ่งมื้อนี้น้องเบียร์กับอาจารย์บาสก็ได้ไลฟ์สดคือกันพี่น้อง แล้วก็เว้าถึงเนาะครับผมเนาะเรื่องช่องของน้องเบียร์กับทางอาจารย์บาสอ่าว่าเกิดปัญหาเนาะครับผมเนาะในการสร้างรายได้อ่าตอนนี้มีปัญหาอยู่แล้วก็รอเนาะครับผมเนาะแก้สิบ สิบสี่วันก็ลองลองเบิ่งพี่น้องว่าจะแก้ไขได้ไหม ปัญหาเนาะครับผมเนาะอ่าที่เบิ่งในไลฟ์สดของทางน้องเบียร์อาจารย์บาสคลิปนี้บ่าวอีสานก็เลยบ่ได้เอาคลิปของทางน้องเนาะครับผมเนาะมาใส่ในคลิปด้วยพี่น้อง เพราะเราไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากทางทางช่องบ่าวอีสานบ่อันนี้เราก็ต้องเว้ากันตามตรงเนาะครับผมก็ฟังจากในในไลฟ์สดของทางน้องเบียร์กับอาจารย์บาสก็บอกว่าวิดีโอเนาะครับผมเนาะมันขึ้นว่าอ่าทำซ้ำอ่าซึ่งถ้าเป็นคลิปของทางช่องบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็พยายามใส่ใส่ดนตรีประกอบแล้วก็พยายามที่จะออกมาเว้ารายละเอียดก่อนแล้วก็มีคลิปของน้องต่อท้ายเนาะครับผมเนาะเพื่อยืนยันคำเว้าของบ่าวอีสานนั่นคือสไตล์ของบ่าวอีสาน อันนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าอ่ามันเกิดปัญหากับทางช่องของน้องเพราะคลิปบ่าวอีสานบ่เนาะครับผมเนาะช่วงนี้ก็เลยอาจจะบ่ค่อยมีคลิปของน้องเด้อพี่น้องอ่าก็สิมาเว้าถึงความเคลื่อนไหวของน้องแบบนี้ล่ะแล้วก็อ่าอาจจะบ่มีคลิปของน้องมาประกอบเนาะครับผมเนาะในในช่วงนี้ อันนี้ก็ต้องอธิบายพี่น้องเข้าใจก่อน เพราะทางน้องได้ไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะพูดถึงนี่ล่ะพี่น้องเรื่องเรื่องการเปิดสร้างรายได้เนาะครับผมเนาะตอนนี้ YouTube เหมือนมีปัญหา แต่แต่เท่าที่สอบถามเนาะครับผมเนาะน้องน่าจะเหมือนแก้ไขหรือยื่นอุทธรณ์ไปนะครับผมอ่าสิบสี่วันรอรอการอัปเดตสิบสี่มื้อซึ่งตัวบ่าวอีสานเองก็ได้ทักไปแล้วล่ะพี่น้องทักไปหาน้อง เพราะบ่าวอีสานก็เคยนะครับผมเนาะตั้งแต่เฮ็ด YouTube ที่แรกๆก็สร้างรายได้ไม่ได้นะครับผมเนาะอ่าเปิดสร้างรายได้บ่ได้อ่ามีปัญหาเรื่อง YouTube บ่าวอีสานให้ช่องช่องหนึ่งนะครับผมเนาะที่เพิ่นมีเพจนำเพิ่นรับแก้ไข YouTube โดยเฉพาะ อ่า ซึ่งเพิ่นรับแก้ไขฟรีพร้อม เพิ่นให้คำปรึกษาพร้อม อันนี้บ่าวอีสานก็ต้องขออนุญาตขอบคุณก่อนเลยนะครับผมเนาะ ส่วนผู้ที่อยากรู้ว่าช่องใด เดี๋ยวบ่าวอีสานขึ้นให้ก็เลยแล้วกันเพื่อให้เครดิตเพิ่นนำ เพราะช่องบ่าวอีสานแต่ก่อนสร้างรายได้บ่ได้ อ่าเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง รออนุมัติเป็นเป็นเดือนเนาะครับผม อ่ารอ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 อนุมัติเป็นเดือนก็บ่บ่อนุมัติให้ก็เลยทักไปปรึกษาเพิ่น อ่า เพิ่นก็เลยนัดมื้อแล้วพี่น้อง มื้อเพิ่นว่างเพิ่นสิเฮ็ดให้เนาะครับผม เพิ่นก็โทรไปอ่า YouTube ประเทศไทยล่ะ อ่า สอบถามรายละเอียดว่าช่องนี้เกิดปัญหาหยังขึ้นอิหยังขึ้น สองมื้อผ่านไปพี่น้องช่องบ่าวอีสานสร้างรายได้ได้ อันนี้ก็ทักไป ทักไปบอกน้องแล้วนะครับผม เพราะเฮาก็เป็นห่วงน้องคือกันว่าเฮ้ยมันเกิดจากช่องเฮาบ่แบบนี้แหมอ่าอันตรงนี้หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจเนาะครับผมเนาะก็เลยบ่ได้เอาคลิปของน้องมาประกอบด้วยพี่น้องในในในช่วงนี้ อ่าก็พี่น้องเข้าใจกันอยู่ดอกเนาะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเครดิตช่องเพิ่นให้นำบางบางเที่ยผู้ใดเฮ็ด YouTube แล้วเจอปัญหาอ่าบ่ฮู้จะบ่ฮู้จะปรึกษาผู้ใดบ่ฮู้จะแก้ไขแบบใด สามารถสอบถามเพิ่นได้เนาะครับผมเนาะช่องนี้เลย แล้วก็เนาะครับผมเนาะมีแฟนคลับ FC ล่ะพี่น้องเป็นห่วงเนาะครับผมเนาะของของทางน้องเบียร์เห็นหลายๆคอมเมนต์เป็นห่วงเกี่ยวกับการไปถ่าย YouTube ของน้องเบียร์กับวงใหม่ที่อาจารย์บาสไปสังกัดเนาะครับผมเนาะว่าน้องเบียร์ได้ขออนุญาตเจ้าของวงเพิ่นไปก็มีทั้งคนเป็นห่วงทั้งคนทั้งคนบ่หวังดีล่ะพี่น้องตั้งคำถามแต่มีคนเป็นห่วงเยอะกว่าอ่าใส่ขอใส่คำนี้ เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะครับผมเนาะย้านย้านแบบเกิดปัญหา ซึ่งในไลฟ์สดพี่น้องที่อ่าน้องเบียร์ได้เว้าเรื่องที่เจอดีเนาะครับผมเนาะเจอคนเอิ้นชื่ออ่า ในไลฟ์สดนั้นน้องเบียร์กับอาจารย์บาสได้อธิบายไปแล้วนะครับผมเนาะว่า ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผมเนาะทางผู้บริหารทางหัวหน้าวง ทางเจ้าของวงเพิ่นอนุญาตเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือเข้า เข้าตามประตู <laughs> เข้าตามตอกออกตามประตูนะครับผมเนาะตามสุภาษิตเพิ่นว่าก็ถือว่าถูกต้องนะครับผมเพิ่นก็บอกว่าถ้าขยันเฮ็ดเลยอ่าถ้ามีความขยันเฮ็ดโลด อันนี้เพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะครับผมเนาะอ่าทางเจ้าของวงเพิ่นอันนี้น้องเบียร์ก็ได้ออกมาเว้าแล้ว บางเที่ยพี่น้องบ่ได้ฟังคลิปบ่ได้บ่ได้เห็นไลฟ์สดของน้อง เราก็เกิดความเป็นห่วงอ่าบ่าวอีสานก็ว่าสิเฮ็ดคลิปตั้งแต่มื้อวานแล้วล่ะก็มื้อวานก็หลายๆเหตุการณ์เนาะครับผมเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปน้อง ว่าจะเอาคลิปน้องมาประกอบนำว่าล่ะคำเว้าของน้องเนาะครับผมเนาะมันจั่งสิชัดเจน แต่ก็นี่ล่ะเห็นเห็นน้องออกมาไลฟ์สดว่าช่อง YouTube มีปัญหาบ่าวอีสานก็เลย อาจจะ อ่าคือจั่งบ่าวอีสานว่าไปบ่ได้เอาคลิปน้องมาประกอบเด้อพี่น้องในในในช่วงนี้ พี่น้องสามารถกลับไปย้อนฟังได้นะครับผมเนาะอ่าในไลฟ์สดไลฟ์สดมื้อเช้าของน้องพูดถึงปัญหาเรื่องช่องอ่าในในช่วงแรกๆแล้วก็ไลฟ์สดมื้อน้องพูดถึงอ่าเรื่องที่เจอดีเรื่องที่ถูกเอิ้นชื่ออ่าถูกเอิ้นชื่อแต่ว่าบ่บ่เห็นคนอ่ามื้อนั้นน้องได้อธิบายเรื่อง การทำ YouTube เนาะครับผมเนาะไปถ่ายช่องได้ขออนุญาตยังอ่าเจ้าของวงเพิ่นอนุญาตไปในคลิปนั้นน้องก็ได้เว้าแล้วก็อธิบายไปแล้วเนาะครับผมเนาะทางน้องเบียร์กับอาจารย์บาสเองก็ได้อธิบายไปแล้ว อันนี้ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็มาแจ้งความเคลื่อนไหวมาอ่าอัปเดตล่ะพี่น้องบางคนอาจจะได้เบิ่งแต่คลิปของน้องแหมแต่ว่าบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดน้อง บางคนอาจจะได้เบิ่งแต่ไลฟ์สดของน้องบ่ได้เบิ่งคลิปน้องแบบเนี้ยอ่าก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับผมเนาะเชื่อว่า FC ของน้องก็เป็นห่วงน้องล่ะก็เลยมีการสอบถามกันเข้าไปแล้วก็สอบถามกันเข้ามาทางอ่าคลิปที่บ่าวอีสานลงเกี่ยวกันกับน้องคือกันก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางน้องเบียร์อาจารย์บาสเนาะครับผมอ่าแล้วก็ทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะที่กำลังเดินหน้าอ่าชีวิตของเรามันก็ต้องเดินหน้าต่อไปพี่น้องชีวิตของคนเรามันหยุดบ่ได้ดอกเนาะครับผมเนาะเพราะคนข้างหลังเราก็ยังก็ยังรอความหวังกันอยู่ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะยิ่งช่วงนี้นะครับผมเนาะก็มีเหตุการณ์อิหยังหลายๆอย่างเกิดขึ้นก็หวังว่าทุกคนจะผ่านไปได้นะครับผม พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็มาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับน้องมาแจ้งความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับช่อง YouTube ของน้องนะครับผมเนาะอ่าสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะครับผม เมื่อกี้เห็นแวบๆอ่าชื่อช่องน้องมาจากใดเนาะครับเนาะพี่น้องน้องก็ได้ลงคลิปแล้วก็อธิบายไป พี่น้องสามารถเข้าไปฟังได้คือกันเนาะครับผมบ่าวอีสานก็ย้ำอยู่เสมอพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานนำแนวเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ